พ่อครู คือผู้คิดค้น ต่างก็ฝึกฝน ฟันฝ่า มีเชิงชั้น ด้านวิชา สมปรารถนา ครูนั้น
ไอเรื่องเพลงดาบไม่มีใครเทียมนะ ผมศิษย์ ครูเนียมเรียนรู้ ผมจดจำคำสั่งครู ไม่เคยรบรู้ดื้อรั้น
จะขอแนะนำผมนามอานนท์
อีไอ้
มาเรียนคิดค้น ไขว่คว้า นึกถึงคนรัก วันนี้อยากกราบลาด้วยความศรัทธาครูท่าน
ไปไหนก็ไปครับ
สงสารบุญนำมันรักเนิน
สารทำอย่างนี้เหรอ
แม่สาวอย่าเหินอย่าห่าง
ดูเด็กกูนวดดิวะ
เจ้าจะปล่อยใจ ให้จืดจาง สงสารมันบ้างเถิดนอนนาน
นั่นคงไม่รู้ หรอกไอ้หนูแค่พอ จริงแล้วมาล่อไม่เป็น
เฮ้ย
โอ้โห
ตัดเด็ด
หมดเลยไอ้นำมันก็พุ่งเสียหาย
ใช่เนี่ย
เออ
น่าจะให้เกียรติกันบ้างนะ
เออ
ไอ้ที่
มันก็รู้ใครใครใครก็รู้มันร้องจริงแล้วล่ะ
ไม่ล่ะเห็นไหมล่ะ
ลงไป เออไม่เหมือนได้แหววนี่ชำนาญ
มึงก็ได้จากครูเยอะเรื่องเนี้ย
โอ้โหนี่พูดเรื่องจริงนะไอ้ที่ปัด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 เนี่ยไม่เอาหรอกเอาที่อื้อหือน่ะอย่างนั้นน่ะชอบไงเสียเวลา
ไอ้บ้าพูด
ทำไมอ่ะ
อย่าพูดกันไปสเปคฉันนะเฮ้ย
เพราะ
อะไร
เปล่า
กูร้องไม่ดีนะให้
กูมีแฟนอยู่แล้วไม่เกี่ยว
แน่เอ้ย
เออ
อานนท์ทะเลาะไอ้นำแล้วว่ะ
มึงมึงสเปคใครก็เรื่องมึงแต่กูนวดแล้วล่ะ
เฮ้ยอะไรกันไว้ทางโน้นอ่ะ
เอาเว้ย
ออกไปเลยครูหึงกู
นั่นคงไม่รู้ ไว้ลูกแค่พอ จริงแล้วนะมันล่อไม่เป็น
ไอ้นำนี่เดี๋ยว
ยังจะย้ำอีก
เวรนี่
ถ้าหากเธอรู้เธอเห็น กลัวความลำเค็ญ ถึงขั้น
อย่าดื้ออย่าด้านเตรียมสาบานดาบครูนี้จะได้ทราบทุกสิ่ง ว่าสิประจักษ์ รักกันจริง
นะ
โอ้ยโอ้ย
หมดเลย
ไอ้น้ำอะไรเป็นไรเนี่ย
น้ำเป็นไรอ่ะฮะ
เป็นไรเฮ้ยเป็นไร
ปืนแก๊ป
ฮะ
เออ
อุ้ย
นายนี่ผวาไปได้
ผวาสิมันสบายเขาไว้เยอะ
มาเล่นปงเล่นปืนนี่พ่อจะบ้าหรือไงเรา
บอกแล้ว
ไม่มีมีดไม่มีมีดขอโทษ
ชีวิตเราอะไม่ควรจะรีบร้อนหรอก
เออ
ว่านายเป็นคนรีบร้อนอย่างนี้เนี่ยไม่รู้เท่าไหร่แล้วฉันเนี่ยอายุห้าสิบเก้าก็แต่งแล้ว
โอ้จะห้าสิบเก้าแต่งลูกไม่มีคนจับหรอก
ทำไม
โอ้โหปัญญาอ่อน
นุ้ย
ไม่ตนเลยนะ
ห้าสิบเก้านี่หมดความแข็งแรงแล้วโอ้โห
ครูจะประจักษ์ ว่าศิษย์รักกันจริงๆโดยไม่โทษไม่ทิ้งไม่สถาน
เออเอาเห็นไหม นึกไม่ออกลำแม่ไว้
หากแม้ใครผิด พลิกแพลง ขอให้เป็นไปด้วยแรงสบาย
จะรักกันเหมือนพี่เหมือนน้องไม่คิดโทษทรยศกันเป็นเด็ดขาดครับ
โอ้ย
เฮ้ยอ้าวเฮ้ย
เฮ้ยเลือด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 โอ้ยตายแล้ว